อาจจะเป็นที่แรก ของโลกก็ได้ที่ปลูกทุเรียนในนาข้าวได้เนี่ย
<laughs> นี่นี่ครับผม
<laughs> คอยดู
ครับผมแน่นอนมากครับนี่คืออะไรครับนี่
แล้วที่ปลูกเนี่ยปลูก อันนี้ขี้วัว ที่เรากรอกจากคอกโน้นอ่ะตัวแห้งแล้วก็โยนลงน้ำนะแล้วก็ไล่มาไว้ทางนี้ อันนี้สำหรับจืดแล้ว จืดแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาทางนี้
ครับผม
เอาขึ้นมาไว้ทางนี้ เราก็จะมาดึงขึ้นทางนี้
ครับ เอาตากไว้แบบนี้
มาดึงขึ้นที่นี่ตากแดดอบ ให้มันแห้งก่อนคือว่าคือว่าให้มันมีความชุ่มพอดีเลี้ยง
ครับผม
คือว่าการตากแดดมันจะฆ่าเชื้อไปในตัวมันจะร้อน
อืมครับผม
มันจะฆ่าเชื้อไปอีกขั้นตอนหนึ่งแบบธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ครับ อืมครับ
อันนี้มันจืดแล้วนะครับ
ครับผม
คือความเค็มของเขาไม่มีแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้
ตัวนี้คือเอาไปเป็นอาหารของไส้เดือน
อาหารไส้เดือนนี่ครับเห็นไหม เนี่ย
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่ เอาไปเลี้ยงไส้เดือนได้ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเอาขึ้นยังไม่แห้งเท่าไหร่
ครับผม
อืมยังยังอีกสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้
อืม
รอบเย็นๆนี้ก็เอาไปเลี้ยงไส้เดือนได้แล้ว
ครับผม
ของทุกอย่าง มันจะอยู่ด้วยกันทั้งหมด มันถึงจะมันถึงจะประหยัด
ครับ
เราเราเน้นประหยัดทำเกษตรต้องประหยัด
ในนี้เลี้ยงปลาอะไรครับ
นะครับ อันนี้ทุกป่าครับ
ทุกปลาเลย
ทุกป่า ปลาหลากหลาย
มีมีประโยชน์อะไรบ้างครับที่เอาไปแช่ไว้ในน้ำ
นั่นไงแพลงก์ตอน
ก็คือเป็นแพลงก์ตอน
แพลงก์ตอนให้ปลากิน
เป็นให้ปลากิน
ไม่ต้องใช้อาหาร
ครับผมแน่นอนมากครับ
มันจะกินอยู่ข้างกระสอบแล้วก็แพลงก์ตอนที่ลอยนะครับ
อ๋อ
เกิดจากขี้วัวพวกมูลวัวนี่แหละครับ
ครับผม อืมครับ
เออเราไม่ต้องไปทำทิ้ง
นี่ ครับ
ทำขว้าง แล้วเสร็จแล้วไปเลี้ยงไส้เดือนกากไส้เดือนเอาไปอัดลงนาอีกไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ครับผม เออเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ
เออพอพอเกี่ยวข้าวในนาเสร็จ
ครับ
เอารถไถดันดันกองเอามาทำดินขายอีกรอบนึง
อืม
ทำดินขายได้เงินดินขายเอามาซื้อ
ครับ
อาหารสัตว์ พวกเออ
หมุนเวียนไป
เออ
สุดยอดมาก
บางทีก็ถ้าขาดแคลนเราก็ซื้อยาเนเปียเป็นตันมาเหมือนกันบางที
ครับผม นี่
เออแล้วก็เปลือกมันล้างอย่างนี้เราก็ซื้อมาท
ครับ
ีละสิบกว่าตัน แล้วก็ คนดูแลอยู่ในนี้ก็จะใช้เงินพวกนี้หมดเงินดินทั้งหมด
อ๋อครับผม
ในส่วนนี้ เพราะเราทำธุรกิจไม่มีรายได้
ฝั่งนู้นลุงอู๊ดก็มีร้านอาหารด้วยนะครับผม
ครับร้านอาหารครัวเนื้อน้ำ
นี่ครัวเหนือน้ำ
นะครับ บรรยากาศดีที่นี่
ครับผม
แต่ว่าโควิดนี่ เหนือก็เหนือเถอะซุบเซาไปหมดทุกคน
<laughs>
<laughs> ทำธุรกิจถึงถึงมา
ผิดจากโควิด
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นเกษตร
ครับผม
เป็นเกษตรเนาะ
นี่
ผมก็เรียนรู้มากับหลายๆคนบ้างดูคนอื่นมาบ้างเราก็มาประยุกต์ใช้เอาว่า เขาทำถูกไหมเราทำถูกไหมเรามาประยุกต์ใช้เอา
ครับ
หลายๆอย่างไม่ใช่ว่า ก็พอมีความรู้แล้วก็เอามา ทำเปรียบเทียบลองกับตัวเอง
ครับผม อืม โอเคครับเดี๋ยวไปดูทุเรียนกัน
แล้วที่ ทุเรียนนี่ อันนี้ผมทำโคกหนองนาไร่ละล้าน ทุเรียน ทำหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนาะ ได้เป็นได้เป็นแหล่งเรียนรู้แต่ก่อนเนี่ยในนาในเนี้ย จะได้ข้าวอยู่ยี่สิบ กว่ากระสอบปุ๋ยเนี่ยนาพื้นนาแค่นี้
นาหนึ่งไร่
เออครับแล้วก็ในนี้ผมจะเลี้ยงปลา ปลาในขายบางปีก็เกือบสองแสนขายปลานี่ปลาเลี้ยงอยู่ในนี้ใน
ครับผม
ถ้าใครติดตามเฟซผมแต่ก่อนก็น่าจะเห็นนะครับ
เลี้ยงปลาปลาดุกปลาอะไรเงี้ยครับ
เลี้ยงปลานิลแปลงเพศ
อ๋อปลานิลแปลงเพศ
ปลานิลแปลงเพศครับ
อืม
เลี้ยงเยอะเหมือนกัน
นี่พอดีเลยครับผมอยากจะถามว่าเลี้ยงปลานิลยังไงให้รอดครับ
ปลานิลมันอยู่อย่างนี้นะครับปลานิลแปลงเพศไม่ใช่ว่าแปลงเพศมันจะโตเลยนะครับ
ครับ
ปลานิลถ้าอยู่อย่างนี้เราคิดเลยลูกบาศก์เม็ดหนึ่งอยู่ไม่ให้เกินสามตัว เราคิดเป็นลูกบาศก์เม็ดออกมาเลยครับ
อ๋อ โอ้ครับผม
คิดเป็นลูกบาศก์เม็ดอย่าให้เกินสามตัวแต่ถ้าเป็น
อ๋อ
น้ำไหล
ครับ
ลูกบาศก์เม็ดหนึ่งอยู่ได้แปดสิบตัว
อ๋อครับผม
ที่เขาใส่ในกระชัง
อืม
แล้วก็จะไปอยู่น้ำไหลเฉยๆไม่ได้มันก็มีอาหารอาหารเป็นสูตรของมันอยู่แล้วครับ
ครับผม
พวกนี้เงินต่อเงิน ครับ
อืมเงินต่อเงิน
สมมติว่าขายประมาณแสนกว่านี่หัวอาหารไม่ต่ำก็หกเจ็ดหมื่นครับ
ครับ
อืมลงทุนไม่ต่ำกว่าหกเจ็ดหมื่นกำไรเป็นแสนนะครับ
แล้วอย่างผมถามว่าเวลาเอาปลานิลขึ้นมาแป๊บหนึ่งตายเป็นเพราะอะไรครับหรือย้ายบ่อย้ายอะไรแป๊บหนึ่ง
ไม่ไม่ปลาปลาพวกนี้มันไม่มีความทน
อ๋อครับ
ปลานิลเนี่ยครับไม่มีความทนเราต้องย้ายแบบนุ่มนวลใช้
อ๋อครับ
ย้ายปุ๊บก็ต้องเอาใส่น้ำเลยเอามีที่ใส่น้ำใส่ออกซิเจนเลย
อืม อ๋อครับผม
เออไม่เหมือนปลาธรรมชาตินะครับ
อ๋อ
ปลาดุกปลาช่อนพวกปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติบางตัวก็ตายเลยเหมือนกันครับพวกปลาขาวเนี่ยอยู่ในน้ำจะแข็งแรงแต่ว่าพอขึ้นจากน้ำปุ๊บก็จะตายเหมือนกันนะครับอืม
ครับ โอเคครับเดี๋ยวดูต้นทุเรียนกันครับผม
ครับครับอยู่ทุเรียนนะครับ
อันนี้ผมอยากถามลุงอู๊ดก่อนเลย
อืม
เนื่องจากผมเป็นคนสุรินทร์เหมือนกัน
ครับ
ผมอยากถามว่าทำไมถึงในสุรินทร์ถึงปลูกต้นทุเรียนยังไงก็ไม่ขึ้นครับ
ดินที่สุรินทร์ของเราเนี่ยมันจะเป็น ออกดินผสมดินเหนียว
อ๋อครับผม
น้ำพอโดนน้ำมันจะเป็นเลน
ครับ
นะครับสาเหตุที่ผมยกท่อขึ้นนี่คือเพราะที่นี่มันน้ำท่วมอันนี้อันนี้เป็นนาข้าวนี่นี่นาข้าวที่ผมเอามูลไส้เดือนใส่นี่นี่ครับเนี่ยเนี่ย
นี่ครับผม ครับผมครับผม
เนี่ยมันจะสามท่อ
สามท่อ
สามท่อนะครับ คือว่าระดับระดับคันต้นทุเรียนเราจะให้อยู่แนวนี้
ครับ
พอทุเรียนโตเราจะลูกหมูปาดแล้วก็เอาท่อนี้ไปลงแปลงใหม่
ครับผม
แล้วค่อยเอาแบคโฮมาแต่ง แต่งเป็นแปลงทุเรียนเลยครับทีเนี้ยเนี่ยเนี่ยโคกหนองนาไร่ละล้าน
อ๋อ ครับผม นี่ครับผม
แต่ว่าก่อนจะจะไปกินลูกทุเรียนเราก็ขายดินกินก่อน ขายนาดินตรงนี้แหละกินก่อน
นี่
ทีนี้การปลูกทุเรียนจะให้รอด ก็ต้องทำแบบนี้ครับบังแดดที่จริงต้องบัง ตั้งแต่สิบโมงครึ่งไป
ครับผม
ไม่ต้องบังเที่ยงต้องบังตั้งแต่สิบโมงครึ่งขึ้นขึ้นไป อย่าให้แดดร้อนๆเนี่ยเผา โคนทุเรียน
อืม
สาเหตุทุเรียนตาย ยอดไหม้รากเน่า
ครับผม
มันก็ส่งผลถึงยอด
ครับ
มันจะเป็นโรคไฟทอปธอร่าทันทีเลยก็จะตาย
อ๋อ
ไม่ตายก็แค่แกนนะ เนี่ย
รากเขาเป็นรากแบบไหนครับ
รากนี้เป็นรากตะขาบ
อ๋อรากตะขาบ
ทุเรียนเล็กๆในรากมันจะหากินอยู่ข้างบนนี้สาเหตุที่ผมทำอย่างนี้คือว่าผมจะไม่ให้น้ำขังโคน
ครับผม
พอฝนตกไหลขนาดสูงอย่างนี้ผมจะไม่ให้ขังนะนี่
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วเราพอทุเรียนโตกว่านี้เราถึงจะเติมดินขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนี่ย
อืม
ถ้าน้ำขังโคนคนก็จะเน่า
ครับผม
น้ำแช่ รากเปียกโดนแดดเผาเข้าไปอีกมันก็จะร้อนเหมือนต้ม
ครับ
มันก็จะสุกสุกแล้วมันก็จะไอ รากเน่าก็จะส่งผลถึงยอด
ครับ
ยอดก็จะไม่ป่งก็จะแห้งลงมานะครับ
อืมครับ
ผมมีปลูกตัวอย่างพวกที่ตัวอย่างนั้นนะไม่ได้บังบังแดดมากคือบังรอบบ่ายขนาดบังรอบบ่ายรอดแต่ก็รอดยากอันนี้มีแต่โตวันโตคืนปลูกทุเรียนต้องอย่างนี้ครับ
นี่เป็นการทดลองเลยนะผม
ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ยก สูงอย่างนี้ถ้าเป็นที่สูงปลูกทุเรียนห้ามขุดหลุมเด็ดขาด
ครับ อ๋อครับ
ให้เอาถุงทุเรียนเนี่ย ตั้ง พูนดินขึ้นปาดตูดแล้วแล้วดึงถุงขึ้นแล้วก็ไอ้คูนขึ้นอย่างนั้น
ครับผม อ๋อ ครับ
สาเหตุที่ไม่ให้ขุดหลุมเพราะว่าดินบ้านเรามันจะเหมือนแก้วน้ำ
ครับ
ฝนตกลงมาหรือรดน้ำเข้าไปมันจะไปขังอยู่ในแก้วมันจะแช่
อ๋อครับผม
มันก็จะเกิดรากเน่าโคนเน่าเหมือนเดิมอันนั้นน่ะต่อให้ทำยังไงก็ช่างดินบ้านเรามันจะเป็นอย่างนั้น
อืม อ๋อครับ
ถึงดินสูงอย่างนี้ก็ช่างนี่นี่ถ้า
ถึงจะเป็นอย่างนี้ก็ช่าง
ถือว่ามันมันเป็นสูงอย่างนี้ก็ช่างถ้าเราไปขุดปุ๊บฝนตกลงมามันก็จะขังเป็นแก้วปลูกทุเรียนในแก้วน้ำน้ำก็จะขังอยู่ในนั้นนะ
ครับผม ครับ ครับผม
มันก็ที่ที่เราปลูกไม่รอดที่ผมทำลักษณะนี้ทุเรียนผมจะโตหมดนะครับเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหมดครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูต้นนี้ก็ได้
นี่ ตอนนี้มีกี่ต้นครับ
แปลงนี้ผมวางแผนไว้ปลูกที่สี่สิบแปดต้น
สี่สิบแปดต้น
แต่ผมจะปลูกยี่สิบสี่ต้นก่อน
อืมครับผม
พอ หมดเกี่ยวข้าวถึงจะเพิ่มอีกยี่สิบสี่ต้นนี่นี่เห็นไหมมันจะ มันจะเห็นไหมมันจะสดหมดครับนี่ทุเรียนนี่นี่ถ้าเราทำดีๆมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ผมใช้มูลไส้เดือนปลูกนะครับ
วันนี้ลุงอู๊ดเอาพันต้นมาจากไหนครับ
พันต้นเราก็ซื้อที่ตลาดนี่แหละครับแต่เราต้องหาแหล่งการดูพันธุ์ทุเรียนอีกสำคัญนะครับ
แบบนี้ อ๋ อ
ต้นต้อง อวบสวยใบหนาเนี่ยเป็นลักษณะทุเรียนที่ดี
ครับ อ๋อครับผม
การการดูทุเรียน
ครับ
บางทีสวยเราใบเล็กๆเขาเรียกว่าเอากิ่งแก่มา
อ๋อกิ่งแก่
มาปลูกมันโตยากอย่างนั้นเขาเขาเอากิ่งแก่มาเสียบเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นต้นบ้าน
ครับผม
อันนี้เป็นเป็นยอดทุเรียนเนี่ยมันจะต้องเป็นออกลักษณะนี้ครับทุเรียนเนี่ยเนี่ยมันจะถึงจะโต
อ๋อ ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
เอ
ของผมจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลยครับเนี่ยพวกนี้
ครับ
ที่ทำบังแดดบังลมให้มันอย่างนี้
อืม
ผมไม่ต้องไปผูกเหมือนคนอื่น
ครับผม
คือให้มันอยู่แบบสบายให้ขึ้นของเขาอยู่สบายไปเรื่อยๆ
ครับ
เนี่ยวิธีทำทุเรียน
นี่
อาจจะเป็นที่แรก ของโลกก็ได้ที่ปลูกทุเรียนในนาข้าวได้เนี่ย
<laughs> นี่นี่ครับผม
คอยดู
ครับผมแน่นอนมาก
แล้วก็ปลูกปลูกอย่างนี้เนี่ยคิดดูผมปลูกปลูกเป็นเดือนแล้วนะครับนี่
ครับ
เนี่ยทุเรียนผมยังสดเหมือนเดิมคนที่มาดูเนี่ยไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกนะครับนี่
ครับ
ปลูกจะเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลูกจะเป็นเดือนแล้ว
ครับผม นี่
จากต้นเล็กๆนี่ก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะไปเรื่อยๆเลยครับโตไปเรื่อยๆเนี่ยครับพวกนี้แล้วเราก็เอาดินเพิ่มเข้าเพิ่มเข้าเรื่อยๆ
ระยะเวลาในการกว่าเขาจะออกผลนี่ ใช้เวลากี่ปีครับ
อันนี้กิ่งข้างจะใช้เวลาอยู่ที่สี่ปี
สี่ปี
ครับถ้ากิ่งกระโดง
อืม
ห้าปีก็ไม่ออกลูก
อ๋อ กิ่งข้างกิ่งกระโดง
กิ่งกระโดง มันจะแตกต่างกัน
อ๋อ
กิ่งข้างนี่จะออกลูกไวไม่ต้องใช้สารเร่ง
ครับผม อ๋อ
กิ่งกระโดงเนี่ยเวลาออกลูกบางทีต้องได้ใช้สารเร่ง
ครับ
ทุเรียน มันจะมีรอบใบอยู่ที่ อ่ารอบใบเนี่ยเนาะ ผมไม่มีใบเพฉลาดจากจากหางปลาทูงั้นไปเพฉลาดอยู่ยี่สิบห้าวัน แล้วจากเพฉลาดมาหาใบเข้มที่กินอาหารได้นะ
ครับผม ครับ
อีกสามสิบห้าวัน
ครับผม
แล้วจากใบเข้มมาหางปลาทูนี่อยู่อีกสามสิบวันมันอยู่เก้าสิบวันรอบใบปีหนึ่งทุเรียนจะมีรอบใบของเขาที่ถ่ายเทหมุนเวียนอยู่นี่ประมาณ สี่รอบ
ครับ
คือรอบมาตรฐานของเขานะครับ แต่ว่าทีนี้ว่าถ้าเราใช้สารทางใบเนี่ยทุเรียนจะปรับมาอยู่ที่ห้ารอบถึงหกรอบ
ครับผม
คือจะแตกยอดเรื่อยๆเนี่ยเนี่ยคือการปลูกทุเรียนต้นเล็กเขาก็จะเร่งเร่งเร่งรอบขึ้นมาให้มันโตไวเนี่ยทั่วๆไปที่เราไปซื้อเขาที่ว่าทุเรียนเขาสวยๆเนี่ยเขาจะใช้ปุ๋ยเคมีแล้วก็สารเร่งทางใบ
ครับ
ทีนี้คน เอาไปปลูก คล้ายๆว่าเอาคนป่วยมาอยู่บ้านเราเน่ะ
ครับผม
ขาดยา
อืม
นั่นแหละมันก็จะมีอันตราย
ครับผม
คือคืออยู่ที่เขามันสวยอยู่ คือเขาให้ปุ๋ยให้น้ำอยู่ตลอดเนาะ
ครับ
ทั้งทั้งใบทั้งอะไรประคบประหงมมาอยู่พอมาถึงเราไม่ให้อะไรเลยเนี่ย
นี่ครับผม
มันก็จะพลาดแต่ของผมผมผม เป็นเป็นมูลไส้เดือนครับเราเคยเป็นเจ้าของสวนทุเรียนมาก่อนตอนนี้
นี่ครับผม ความรู้ลุงอุ๊ดนี่
เออ
ไม่ธรรมดานะครับ
พอเราเราเราศึกษาแก่นแท้ของมันมาแล้วเราทำสำเร็จตอนนี้น้องสาวปลูกอยู่ที่สี่ร้อยต้นครับอยู่ที่
อ๋อ โอ้ครับ
อยู่ที่ บึงกาฬที่ของหลงนั่นครับไปปลูกเจ้าแรกก็เอาวิชาการจากผมนี่แหละไปปลูก
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้สี่ร้อยต้นได้ลูกปีแรกมีคนจองทั้งหมดที่โน่นนะครับ
โอ้
ยังไม่พอขาย นะครับอันนั้นทำดินมันไม่ใช่น้ำท่วมอย่างนี้
อืม
ทีนี้ผมเห็นชาวนาทำนา ขายข้าวไม่ได้ก็เลยว่าเราจะหาวิธีไหนที่มาช่วยชาวนาด้วยช่วยตัวเราด้วย
ครับ
ผมก็เลยมาทำเนี่ย ทำโคกหนองนาเงินล้านพวกนี้ขึ้นมามาปลูกทุเรียน
ครับ
ก็ ก่อนที่จะมาปลูกทุเรียนเราจะกินอะไรแล้วก็ดันดินพวกนี้เข้ามาเอาดินพวกนี้ไปผสมมูลไส้เดือนผสมปุ๋ยอินทรีย์แพ็คถุงขาย
ครับ นี่
เออก็เข้ายอดครับมีรายได้วันหนึ่งสามพันสี่พันห้าพัน
สุดยอด
ก็ให้ ทางเกษตรอำเภอก็ช่วย โปรโมทให้ด้วย
<laughs> ครับ
เดินตลาดให้ด้วยก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นอย่างบุญก็ตอนนี้พอเราทำอะไรที่มันดีอ่ะเราจะได้ขายตลอด
ครับผม ครับ
พอได้ขายไปแล้วคนก็จะสั่งตลอดตลอดตลอด
คนเริ่มรู้จักขึ้น
ครับวันนี้เป็นวันเกิดผมผมก็จะเปิดหมดเลยนะครับเปิดเลยว่าเปิด
นี่ครับผม
แบบเพราะว่าคนที่มีฟาร์มไส้เดือนจะเอาไปพลิกแพง กากไส้เดือนเนี่ยมาหว่านใส่ข้าวดูครับนี่ข้าว งามเหมือนปุ๋ยเคมีเลยครับเห็นไหม
ครับ
กากไส้เดือนที่ร่อนอยู่ข้างบนไง
ครับผม
อัดลงเลย พอเสร็จแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จ ย่อยฟาง
<laughs> ครับผม
เอาดินมาทำดินขายอีกรอบหนึ่ง
นี่
วนอยู่นี่แหละ
วนครับผม
ครับพอทุเรียนมันโตแล้วก็ย้ายแปลงนี้ไปทำอีกแปลงต่อไป
ครับ
แปลงนี้ผมเริ่มเอามูลไส้เดือนอัดลงอัดลงนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแปลงแปลงแปลงโน้นนะครับ
ฝั่งนี้ แฝงฝั่งนู้นครับผม
แปลงโน้นครับเนี่ย เพิ่งตัดข้าวออกแล้วก็จะเอามูลไส้เดือนพวกนั้นเข้าไปอัด
อืม ครับผม
อัดให้ข้าวกินก่อนทีนี้มันกากมันเยอะ
ครับ
แล้วดินมันจะร่วนซุยนะครับ
ครับ
มันจะมันจะช่วยให้ดินร่วนซุย แล้วเราก็จะไปปลูกทุเรียนอีกแปลงโน้นอีกทีหนึ่งก็จะไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับผม
พอทุเรียนอายุแปดปี เก็บลูกถึงแปดปีเราค่อยเอาไม้ประดู่ไม้พยุงราคาไม่แพงมาแซม
ครับ
เพื่อ มันจะรอดเพราะยังไงเพราะว่าทุเรียนไม่ได้กินลูกแล้ว
อ๋อ
มาปลูกไม้เล็กไม้เล็กก็จะอาศัยน้ำจากทุเรียนนี่แหละครับ
ครับผม
มันก็จะโตขึ้นของมันไป
อืม
พอไม้ประดู่อายุ สิบปีทุเรียนก็อายุสิบแปดปี
ครับ
ไม้ประดู่อายุยี่สิบปีทุเรียนก็อายุยี่สิบแปดปีเริ่มจะไม่ได้กินลูกแล้ว
ครับผม
ทีนี้ไม้ประดู่เริ่มจะได้กินแล้วครับไม้ประดู่ไม้พยุงอายุสามสิบปีไปมันก็จะเริ่มได้ขายลูกหลาน
นี่ครับ
เราตายไปลูกหลานก็ได้กิน
ครับ
การทำโคกหนองนาที่ผมคิดทำอย่างนี้คือว่าคนปลูกจะต้องได้กินก่อน
ครับ
มันถึงจะมีแรงปลูกไม้ให้ลูกให้หลาน
ครับผม
ถ้าไปปลูกไม้ประดู่ไม้ ยางนาเลย รุ่นผมไม่ได้กินหรอกครับ
<laughs>
แต่ปลูกทุเรียนให้ได้กินก่อน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วไม้พวกนั้นมาปลูก มันก็จะโตไปกับน้ำกับปุ๋ยพวกนี้แหละมันจะกินพวกนี้ไปมันจะนิเวศรักษานิเวศไปเป็นโคกหนองนาที่ระบบนิเวศมันจะรักษากันไปเอง
ครับ
ต้นไม้มีความสุขคนที่ปลูกก็มีความสุขนะครับสาเหตุที่ผมไม่เอาต้นไม้อื่นมาปลูกตอนนี้ทุเรียนมันยังเล็กอยู่
นี่ ครับ
ต้นไม้ที่ตามป่าตามไรมันจะมีเชื้อโรค
ครับผม
มีพวกเพี้ยไฟพวกไรจะมา
อืม
ทุเรียนสองปีผมจะเอามาเอายางนามารอบเป็นไม้ยาง
ครับ
เป็นไม้บังลมให้เนี่ยตอนนี้ให้ทุเรียนมันรอดรอดก่อน
ครับ
นะ การที่เราไปปลูกป่า อยู่ในป่าหรืออะไรอย่างนั้นมันจะโรคต้นไม้มันจะเยอะจะพวกเพี้ยพวกทุกอย่างมากับต้นไม้เนี่ย
ครับ
บางคนไปปลูกในสวนยางก็มี มีปัญหามีเพี้ยมีอะไรลงผมไปดูให้อ้าว มันมาจากไหนมาจากต้นไม้นะครับ
อืม
โรคของอันตรายพวกไอ้ไอ้กล้วยตายพายนี่ก็ลงทุเรียนเหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ
ในป่ากล้วยเนี่ย
อ๋อ
<laughs> บางคนขาดความรู้ตรงนี้เอาไปปลูกด้วยกันบางที
อืม ครับ
มันเป็นกล้วยตายพายเอาพันธุ์มาปลูกตายพายปุ๊บลงทุเรียนด้วยเหมือนกันนะครับอันตรายเหมือนกันนะครับ
ครับ อันตรายเหมือนกัน
ถ้าจะปลูกแบบไม่เสี่ยงเนี่ยดูตัวอย่างเนี่ยต้นมันจะสดอย่างนี้มันก็จะโตไปเรื่อยๆครับ
ครับ
โตอย่างเงี้ยโตไวไม่เกินสี่ปีได้กินลูกนะครับเนี่ยสามสี่ปีได้กินลูกอย่างนี้นะครับ
ครับผม
นี่ผมเพิ่งปลูกปลูกเดือนเดียวนะครับเนี่ยทุเรียนเล็กเนี่ยเนี่ย
อืม
ต้นขึ้นเจ็ดสิบเซนแล้วครับเนี่ยไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเซนนะครับ
ครับผม เปอร์เซ็นต์รอดแน่นอน
เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเปอร์เซ็นต์รอดสูงครับอย่างนี้ครับ
ครับ
ครับก็ขอฝากเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับไว้แค่นี้นะครับครับขอขอบคุณมากนะครับอีสานฟาร์มมี
นี่ ครับ
YouTube อยู่ครับช่องดาวอีสานฟาร์มนี่แหละครับ
อืมครับ
แต่ว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งปล่อยไปครั้งแรกก็มีคนดูไป สามพัน กว่าแล้วยังไม่ได้ปล่อย <laughs> ไม่มีเวลาตอนนี้มัวแต่ทำดินส่งอยู่ครับตอนนี้
อ๋อ ครับผม ครับครับ โอเคครับผม
อ่าครับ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 
วันนี้ก็ขอบคุณลุงอู๊ดนะครับผมมาแชร์ความรู้ในเกษตรครบด้านเลยนะครับผมทางการเลี้ยงวัวทางการทำเกษตรสุดยอดจริงๆวันนี้
ครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ว่างๆว่างๆมีเวลาค่อยมาคุยเรื่องเลี้ยงปลา
ครับผมมีเรื่องเลี้ยงปลาด้วยนะครับผม
ผม ครับ พวกเลี้ยงปลาผมทำนาไร่ละแสนมาก่อนพวกนี้
อืมครับผม
จากเลี้ยงปลานะครับ
สุดยอดจริงๆ
ครับ
โอเคครับผม
เพราะองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับปลาก็มีหลากหลายครับ
ครับ
ปลาครับเพราะอาชีพปลาอยู่แล้วเป็นเจ้าของปลาฟาร์มปลาอยู่แล้วนะครับ
ครับอืม นี่ครับผมใครอยากรู้เรื่องปลาเนี่ยคลิปหน้าผมเดี๋ยวผมมาหาลุงอู๊ดนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ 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 แต่ปีนี้มันสิบปีน้ำท่วมทีผมก็เลยไม่ได้ลงปลาพวกนั้น เรากลัวว่าน้ำจะท่วม
อ๋อ ครับ
เพราะปีที่แล้วมัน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 ยังเราแล้วปีนี้ผมเลยเบรกไว้ก่อนผมกลัวน้ำท่วม
อ๋อ ครับผม
เราทำอะไรเราก็ต้องดูดินฟ้าอากาศด้วยเพราะว่าสิบปีมันจะมาครั้งหนึ่งปีที่แล้วมันก็เกือบท่วมแล้วผมคาดว่าปีนี้มันจะท่วมจริงผมเลยหยุด
ครับ อ๋อ ปีนี้น่าจะท่วมแหละ
เอ่อเพราะว่าผมก็ลงปลาที่เป็นปลาธรรมชาติไว้ไว้กินไว้อะไรเนี่ยปลาของตัวเองปลาล้างบ่อตัวเองไว้กินเราไม่ได้ลงทุนเยอะอ่าก็
ครับ ครับผม โอเค
อ่านะครับอืม
โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับผม
ครับ ครับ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 
ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 